เรามาอยู่ปากทางเข้า
โอเค
เหมืองทองคำเก่าฮะที่บ้านโต๊ะโม๊ะ ตำบลภูเขาทองอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับ นี่ก็ลองมาตามเพื่อนๆเดินเข้าไปดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง ครับ
ให้ชัด
อ๋อมีไฟฉายนะพี่แต่ว่ารองเท้าเราจะลืม
ครับลองตามกันเข้าไปดูนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ครับ
งูเผือกนะครับ อย่าสัมผัสผนังถ้ำจะมีงูอยู่ด้วย
ที่พี่บอกว่างูเผือกใช่ไหม
ครับตามไปเลยครับตามไปเลยครับ
ใช่
แต่คือไม่มีใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าสายแร่ของเขาไล่ไป
เห็นไหมครับ
เห็นพี่
นี่เป็นงูนะครับ
แป๊บนึงนะคะขออีก
คนมันจะรู้ว่าถ้ำในน้ำเยอะป่านนี้
มีไฟเปล่า
ไปเลยครับ
โอเคค่ะ
ไปเลยครับ
อ้าวอุ้ย
นี่ดูหลังถ้ำด้วย เขาว่าแร่แร่แร่
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะไม่ได้มา
เราอยู่ภายใน ถ้ำเหมืองทองเก่านะครับ ที่บ้านโต๊ะโม๊ะนะครับ ครับผม
นี่ไงเจองูอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ย อย่าจับ หมายถึงว่าอยู่ เดิน เข้าไปลึกไหมคะตรงนี้
อันนี้เขาว่าประมาณสัก 23 กิโล
โอ้โห
มาเลเซีย
ทะลุมาเลเซียเลย
ว่ากันว่าถ้ำนี้มีความยาว 30 กิโลเมตรนะครับ ทะลุไปถึงประเทศ มาเลเซียนะครับ จริงหรือไม่จริงเราไม่พิสูจน์นะครับผม เราจะเดินเข้าไปพอให้ได้รับความรู้สึกนะครับ
ข้างในจะมีอุโมงค์เยอะมากนะแยกซ้ายแยกขวาแยกขึ้นแยกลง
อันนี้ตามกันไปก่อนครับผม
ฉายไฟบนเพดาน
เห็นป่ะ
เพดานเป็นหลังมีช่อง ไม่ใช่มันเจาะระเบิด
หนึ่งถ่ายวิดีโอเลยใช่ไหม
ครับ
ไปเลยครับเดินตามไปครับ
สายแร่ทองคำ นี่แหละนี่แหละ สายแร่ทองคำ เห็นไหมครับ
มันเป็นภาพที่สวยมาก
อันนั้นคือที่น้องเอ๋ฉายไฟอยู่ก็คือ
สายแร่ทองคำ
สายแร่ทองคำนะครับ
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
อยู่นี่ค่ะ
เอาไปฉายไหม
เอา
พี่อยู่ข้างหลังแล้วมองเห็นเนาะอยู่ติดกับเอง
ถ้าจะเอาก็เอาไป
ที่มันระยิบระยับเนี่ยครับ
ส่องเองเดี๋ยวผมจะส่องสำรวจเองพี่
เห็นไหมครับมันระยิบระยับนิดหน่อย
สำรวจดูก่อน มา
เป็นสายแร่ทองคำนะครับ
นายขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ครับตามไปครับผม
เห็นไหมครับระยิบระยับสายแร่ทองคำ
พี่ยักษ์แทนพี่ยักษ์
ครับ
ครับพี่เดี๋ยว
อันนี้พี่ยักษ์ส่องให้หน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
ครับค่อยๆครับ
อะไรครับ
สายแร่
อ๋อ
ปิดแล้วเหรอ
เป็นสายแร่นะครับ เห็นไหมฮะ สมาชิก ครับ ครับผม
เขาบอกเป็นสายแร่มา
ไม่มีหินงอกหินย้อย
ไฟฉายแรงๆขอค่ะ
ครับ
เด็กข้างๆนี้ว่าสายแร่นะ เข้าไปข้างใน
ตามกันมานะครับ ระยะทางก็ยังอยู่ข้างหน้า
นี่อ่ะสายแร่ทั้งนั้น
เพราะว่า
มันอยู่บนแท่นเลยเข้าไปแล้ว
ไปกวนมัน
ไม่ได้กวนเขาไปยี่ห้อ
นี่ครับสายเป็นสายแรกเขาจะว่าอย่างเงี้ย
สายระเบิด
โอ้
สายระเบิด
นี่คือ
เฮ้ยกบ
เกาะที่อยู่ในถ้ำนะครับ เห็นไหมครับ ของผมอาจจะไม่ค่อยเห็นนะฮะ จะพยายามซูมเท่าที่จะทำได้นะครับ เห็นไหมครับ
นี่สองตัวนอนคู่กัน อะไร
กบหรือคางคกนี่สัตว์ประจำถิ่น
เขาเรียกว่ากงสองไอ้ตั้งนั้นตรงที่สองตัวกงไม่ได้
กง
ข้างกง
ครับผมตามกันมาครับพี่
โอ้ยถ่ายมาแล้วน่ากลัวว่ะ
นี่กงอันนี้ไม่ได้กบสองตัวกบปานที่ เดินไทยนะคะ
ช้าๆนะครับช้าๆนะครับค่อยๆตามกันมาช้าๆครับพี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้คือสัตว์ที่มีชื่อเรียกภาษาพื้นบ้านว่า
กง
กงนะครับกง
มันสามารถใช้ทำเป็นอาหารได้ไหม เรียบร้อยค่ะ
ครับผม
น่าจะมีเส้นเมาครับ
ไปนะครับพี่น้องครับ
ระวังที่คอ มีแต่เส้นเมาอย่างเดียวครับ
มีตอนะคะ เป็นรางรถไฟ
เป็นจักรจีมีไหมครับ
ความลึกขนาดนี้ประมาณ 50 เมตรนะครับ จากปากถ้ำลงมา เรายังคงเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ตามกันไปครับผม
นี่เก็บกล้องไว้แล้วเหรอ